สายการบินเวียตเจ็ทไทยแลนด์ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกเดินทางกับเราในเที่ยวบินนี้
สวัสดีค่ะทุกท่านพี่เล็กถึงเชียงรายแล้วนะคะทุกท่าน
เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านอีกในเที่ยวบินต่อไป
อยู่ตรงปีกพอดี
หากท่านต้องการความช่วยเหลือหลังออกจากเครื่องบินแล้วท่านสามารถติดต่อพนักงานภาคพื้นของเราได้ครับ และเพื่อความปลอดภัยของท่านในการเข้าสู่อาคารผู้โดยสาร กรุณาปฏิบัติตามคำแนะนำของพนักงานภาคพื้นครับสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตารางการบิน เส้นทางการบิน โปรโมชั่น การจอง และการซื้อบัตรโดยสาร ท่านสามารถตรวจสอบได้จากเว็บไซต์ vietjetair dot com หรือโทรติดต่อศูนย์บริการข้อมูลที่หมายเลขศูนย์สองศูนย์แปดเก้าหนึ่งเก้าศูนย์เก้า
ถึงเชียงรายแล้วทุกท่านจ๋า
ขอบคุณและสวัสดีครับ
เห็นเขาเลย
Ladies and gentlemen, welcome to Mae Fah Luang Chiang Rai International Airport. The local time is
ให้ชมบรรยากาศนะคะทุก ท่าน
fifteen minutes to eight A M and outside temperature is around twenty-five degrees Celsius. For your safety, please remain seated and keep your seatbelt fastened. You can now use your mobile phone and electronic devices. Smoking is prohibited during this vacation, including e-cigarette and vaporizer.
นั่งตรงปีกพอดีเลย
Use caution when opening the overhead bin. Before leaving the aircraft, please ensure that you have all your personal belongings with you.
ชมบรรยากาศไปก่อนนะคะทุกท่าน
On behalf of Thai Vietjet, we would like to thank you for flying with us today, and we look forward to seeing you on board again soon. If you need any assistance upon arrival, please contact our ground staff. For your safety, please follow our ground staff instruction to the terminal. For more
ชมบรรยากาศไปก่อนนะคะทุกท่าน หนึ่งชั่วโมงห้านาทีถึงนะคะทุกท่าน จากสุวรรณภูมิมาหนึ่งชั่วโมงห้านาทีเนาะ ถึงสนามบินเชียงรายนะคะทุกท่าน ดูผู้บ่าวพี่เล็กวัยรุ่นมากเลย พี่บ่าว พี่บ่าว พี่บ่าวพี่ชัย อ่ะ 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 ถือกระเป๋าให้เมียด้วย ไป เดี๋ยวพี่เล็กจะพาเที่ยวเชียงรายนะคะทุกท่าน ผู้โดยสารขา ขาเข้าภายในประเทศนะคะ นั่น คันนั้น พี่เล็กนั่งคันนั้นมานะคะทุกท่าน พี่เล็กนั่งคันนั้นมาสีชมพู แอร์เย็นมากเลย ยี่สิบห้าองศานะคะทุกท่าน เชียงราย ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าองศา กำลังดีอากาศเย็นสบายเนาะ มากับผู้บ่าวนะคะทุกท่าน สาวสวย สนามบินเชียงรายนะคะทุกท่าน สวยงาม สัญลักษณ์ ดอกกล้วยไม้ อ่ะ อ่ะ เอากระเป๋ามาพ่อ กระเป๋าแม่มา โอ๊ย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  มารอกระเป๋าตรงนี้นะคะทุกท่าน อันนี้มารอกระเป๋า แต่พี่เล็กไม่ได้โหลดมานะคะ พี่เล็กเอาขึ้นเครื่องมาเนาะ ใบน้อยๆ นี่นะคะทุกท่าน อยู่ไหนรออ่ะ ฮะ พ่อกินดิ พี่เล็กจะพาเดินช็อปนะคะ ภายในสนามบินเชียงราย มาดูของฝากนะคะทุกท่าน ร้านชาวดอย ร้านชาวดอยนะคะทุกท่าน มีกระเป๋า รอป้าแดงมารับนะคะ อันนี้ก็ของฝากเนาะ ของฝากของกินนะคะทุกท่าน มาหาของกินรอป้าแดงมารับนะคะ เดี๋ยวพาไปดูชุดแมว อันนี้ของดอยหลวง อันนี้ของดอยหลวงนะคะทุกท่าน สุวรรณภูมิมาจากสุวรรณภูมิ โอ้ชุดสวยๆเนาะ ชุดสวยๆนะคะทุกท่าน ชุดชาวเขาสวยๆ เราก็จะหาของกินนะคะท่าน ของกินของฝาก ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เล็กหา หาอะไรทานก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ